เจริญพร โยมทั้งหลาย ในชีวิตของคนเรานั้นต้องพบเจอกับคำพูด การกระทำที่มากระทบกระทั่งใจอยู่เสมอ เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีคนกล่าววาจาที่ไม่ดี หรือแสดงท่าทีที่ไม่น่ารักกับเรา สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในใจคืออะไร หลายครั้ง ใจมันจะดิ้นรน มันจะร้อน มันอยากจะตอบโต้กลับไป อยากจะอธิบาย อยากจะเอาชนะ เราเชื่อว่า การทำให้เขาเงียบได้ การทำให้เขายอมรับว่าเราถูก นั่นคือชัยชนะ แต่เคยสังเกตไหมโยม ทุกครั้งที่เรากระโจนเข้าไปในสงครามคำพูดนั้น แม้เราจะพูดจนอีกฝ่ายนิ่งไปได้ แต่ใจของเรา กลับไม่ได้สงบลงเลย มันยังร้อนรุ่ม ยังขุ่นมัว ยังเหนื่อยล้า แล้วชัยชนะแบบนั้นเป็นชัยชนะที่แท้จริงแล้วหรือ วันนี้อาตมาอยากจะชวนโยมมาพิจารณาถึงชัยชนะอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นชัยชนะที่ไม่ต้องรบ ไม่ต้องสู้ เป็นชัยชนะ ที่เกิดขึ้นจากความสงบข้างใน คือใจที่ไม่ต้องตอบโต้ โยม ให้เราลองหลับตาลงเบาๆสักครู่หนึ่ง แล้วลองนึกภาพตามอาตมาไปช้าๆ นึกถึงสนามรบ ภาพที่ปรากฏขึ้นมาอาจจะเป็นทุ่งกว้าง มีทหารสองฝ่ายประจันหน้ากัน มีเสียงโห่ร้อง มีเสียงอาวุธกระทบกัน เป็นภาพของความขัดแย้ง การต่อสู้ และความปรารถนาที่จะเอาชนะ ทีนี้ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วมองไปรอบตัวเรา ในชีวิตจริงของเรานี่แหละ โยมอาจจะคิดว่า ชีวิตของเรานั้นสงบสุขดี ไม่ได้มีสงครามอะไร แต่ความจริงแล้ว เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญหน้ากับสนามรบในรูปแบบต่างๆ ทุกๆวัน มันไม่ใช่สงครามที่ใช้อาวุธเข้าห้ำหั่นกัน แต่มันเป็นสงคราม ที่ใช้คำพูด ใช้สายตา ใช้การกระทำ และที่สำคัญที่สุด มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง วันนี้อาตมาจะชวนโยมมาสำรวจสนามรบ3แห่งที่พวกเราส่วนใหญ่ ต้องเคยผ่านพบ ต้องเคยเข้าไปต่อสู้ เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าชัยชนะที่แท้จริงที่ไม่ต้องรบนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร สนามรบแห่งแรก คือสนามรบในจอแก้ว ลองนึกภาพตามนะโยม เช้าวันหนึ่ง เราตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส เรามีความคิดดีๆ หรือไปเจอเรื่องราวที่น่าประทับใจมา เราจึงอยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆนั้น ให้กับเพื่อนๆในโลกออนไลน์ เราอาจจะโพสต์รูปดอกไม้สวยๆ พร้อมกับข้อคิดธรรมะสั้นๆ หรืออาจจะเขียนเล่าเรื่องราวความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆในชีวิต ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ปรารถนาดี หลังจากโพสต์ไปแล้ว เราก็วางโทรศัพท์ลงไปทำภารกิจอื่นด้วยความสบายใจ สักพักหนึ่ง เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ใจเราก็คิดด้วยความยินดีว่า คงมีเพื่อนๆเข้ามาอนุโมทนา เข้ามาชื่นชม เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แต่สิ่งที่ปรากฏแก่สายตากลับเป็นความคิดเห็นหนึ่ง ที่เขียนด้วยถ้อยคำที่บาดใจ เขาอาจจะหาว่าเราอวดดี เขาอาจจะตีความเจตนาของเรา ไปในทางที่ผิด หรือเขาอาจจะใช้คำพูดที่เสียดสี เยาะเย้ย ในสิ่งที่เราภาคภูมิใจ วินาทีนั้นเอง โยมรู้สึกอย่างไร ใจที่เคยเบิกบานเมื่อครู่ มันแฟบลงทันที ความสดชื่น กลายเป็นความร้อนรุ่ม เหมือนมีคน เอาถ่านไฟร้อนๆมาวางไว้บนใจของเรา ความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาคืออะไร ต้องตอบโต้ ต้องอธิบาย เขาไม่เข้าใจเราเลย เขาไม่มีสิทธิ์มาว่าเราแบบนี้ นิ้วของเรา เริ่มขยับ มันอยากจะพิมพ์ ในหัวของเรานั้น ร่างคำตอบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นฉากฉาก เราจะใช้เหตุผลแบบนี้ เราจะใช้คำพูดแบบนั้น เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อเอาชนะ สมมุติว่าเราทำตามที่ใจอยาก เราพิมพ์ตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว สงครามย่อมๆบนแป้นพิมพ์ จึงได้เริ่มต้นขึ้น เขาตอบมา เราตอบกลับ อาจจะมีคนอื่น ที่ไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด กระโดดเข้ามาผสมโรง บางคนอยู่ข้างเรา บางคนอยู่ข้างเขา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เราแค่อยากจะแบ่งปันความสุข ตอนนี้มันได้กลายเป็นสมรภูมิแห่งอัตตาตัวตนไปเสียแล้ว เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง หรืออาจจะครึ่งค่อนวัน สุดท้าย สงครามอาจจะจบลง อาจจะเพราะมีใครคนหนึ่งยอมหยุดไป หรืออาจจะเพราะต่างฝ่ายต่างเหนื่อยล้า ถามว่า แล้วเราได้อะไรขึ้นมา เราอาจจะรู้สึกสะใจเล็กๆ ที่ได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูด แต่ลึกลงไปในใจ มันเป็นอย่างไร มันสงบจริงหรือ มันเป็นสุขจริงหรือ เปล่าเลย มันมีแต่ความเหนื่อย ความอ่อนล้า ความขุ่นมัว พลังงานชีวิตที่ดีๆในตอนเช้า ถูกเผาผลาญไปกับสงครามนี้ จนแทบไม่เหลือ นี่คือ ชัยชนะที่ว่างเปล่า ทีนี้ ลองนึกภาพใหม่อีกครั้ง ในวินาทีที่เราเห็นข้อความที่บาดใจนั้น แทนที่เราจะปล่อยให้มือทำงานก่อนความคิด เราลองหยุด หยุดนิ่งๆสัก 5-10 วินาที แล้วหายใจเข้า ให้ลึกที่สุด หายใจออก ให้ยาวที่สุด ทำแบบนี้สัก3 ครั้ง แล้วมองดูใจของเราเอง ไม่ใช่ไปมองคำพูดของเขา มองเข้ามาที่ใจเรา จะเห็นเลยว่า มันกำลังเต้นแรง มันกำลังร้อน มันกำลังดิ้น มันกำลังถูกความเข้าครอบงำ มันกำลังถูกอัตตากระซิบว่า อย่ายอมแพ้นะ ต้องสู้สิ เมื่อเราเห็นสภาวะนี้ด้วยสติ เราจะมีทางเลือก เราเลือกได้ว่า จะกระโจนเข้าไปในสนามรบนั้น หรือจะเลือก ที่จะเดินออกมาอย่างสงบ เราอาจจะเลือกที่จะไม่ตอบ หรืออาจจะแค่ลบความเห็นนั้นทิ้งไป ไม่ใช่เพราะเรากลัว ไม่ใช่เพราะเรายอมรับว่าเขาถูก แต่เราเลือก ที่จะรักษาใจของเราเอง เราเลือก ที่จะไม่เอาฟืนแห่งความเกลียดชังไปใส่ในกองไฟของเขา เราเลือก ความสงบ เป็นเกราะป้องกันใจเรา เมื่อเราทำแบบนั้นได้ คำพูดร้ายๆของเขา ก็เป็นได้แค่ ตัวอักษรที่ไร้ความหมาย มันไม่สามารถทะลุเข้ามา ทำร้ายใจที่สงบของเราได้เลย เวลาผ่านไปไม่นาน เราก็ลืมเรื่องนั้นไปแล้ว และพลังงานชีวิตของเราก็ยังคงอยู่เต็มเปี่ยม เพื่อไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป นี่แหละโยม ชัยชนะที่ไม่ต้องรบ ในสนามรบที่หนึ่ง สนามรบแห่งที่สอง คือสนามรบในที่ทำงาน โยมหลายคน ใช้เวลาอยู่ที่ทำงาน มากกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีก ที่ทำงานนั้น จึงเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นสนามรบที่สำคัญแห่งหนึ่งได้เช่นกัน นึกภาพว่า เราได้รับมอบหมายงานชิ้นสำคัญมา เราทุ่มเทเวลา ทุ่มเทความคิด ทำงานนั้นอย่างสุดความสามารถ เราภูมิใจกับผลงานชิ้นนั้นมาก แล้ววันนำเสนองานก็มาถึง เรายืนอยู่หน้าห้องประชุม ต่อหน้าเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน เราอธิบายงานของเราอย่างมั่นใจ แต่ทันใดนั้นเอง เพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ได้ยกมือขึ้น แล้วพูดวิจารณ์งานของเรา ต่อหน้าทุกคน เขาอาจจะชี้ให้เห็นถึงจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะเสนอความคิด ที่ทำให้งานของเราดูด้อยค่าลงไป บางที น้ำเสียงของเขาอาจจะแฝงไปด้วยความรู้สึก ที่อยากจะแข่งขัน หรืออยากจะเด่นกว่าเรา ณ วินาทีนั้น ที่เรายืนอยู่หน้าห้อง ความรู้สึกเป็นอย่างไร ความมั่นใจเมื่อครู่ หายไปไหนหมด เรารู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ฉาดใหญ่ ต่อหน้าสาธารณชน รู้สึกอับอาย รู้สึกโกรธ ใจมันบอกว่า ต้องปกป้องผลงานของเรา ต้องชี้ให้เห็นว่าเขาต่างหากที่คิดผิด ถ้าเราเลือกทางแห่งการตอบโต้ เราอาจจะพูดสวนกลับไปทันที ผมไม่คิดว่าคุณเข้าใจนะครับ สิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่ประเด็น บรรยากาศในห้องประชุม จะเป็นอย่างไร จากที่เคยเป็นการประชุมเพื่อสร้างสรรค์ จะกลายเป็นเวทีแห่งการหักล้าง ความร่วมมือ จะกลายเป็นความขัดแย้ง สุดท้าย ไม่ว่าใครจะพูดได้น่าเชื่อถือว่ากัน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงานคนนั้น ก็อาจจะเกิดรอยร้าวขึ้นแล้ว และใจของเราเอง ก็จะยังคงขุ่นมัวไปตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเราเลือกทางแห่งความสงบ ในวินาทีที่ได้ยินคำวิจารณ์นั้น เราหยุด หายใจเข้าลึกๆ แยกข้อมูลออกจากอารมณ์ คำพูดของเขา อาจจะมีบางส่วนที่เป็นประโยชน์อยู่ก็ได้ ส่วนน้ำเสียงหรือท่าทีของเขา นั่นเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เราอาจจะตอบกลับไปด้วยความนิ่ง และความสุภาพ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวผมจะขอนำข้อมูลส่วนนี้ไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงเพิ่มเติมครับ โยมเห็นไหม คำตอบแบบนี้ ไม่ได้แสดงความอ่อนแอเลย ตรงกันข้าม มันแสดงถึงวุฒิภาวะ แสดงถึงใจที่มั่นคง ที่ไม่หวั่นไหวไปตามแรงกระทบ มันช่วยลดความตึงเครียดในที่ประชุม และมันอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานคนนั้น รู้สึกเกรงใจเรามากขึ้นในครั้งต่อไปด้วยซ้ำ ที่สำคัญที่สุดคือ ใจของเรา มันไม่ตกเป็นทาสของความโกรธ เรายังคงรักษาสภาพจิตใจที่ดี เพื่อทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราชนะ โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกับใครเลยสักคำ และสนามรบสุดท้าย ที่ยากที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดคือสนามรบในครอบครัว คนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง หรือคู่ชีวิต คือคนที่หวังดีกับเราที่สุด แต่ในขณะเดียวกันคำพูดของพวกเขานี่แหละ ที่สามารถสร้างบาดแผลให้ใจเรา ได้ลึกที่สุด เพราะเรารัก เราจึงคาดหวัง และเมื่อไม่ได้อย่างที่หวัง เราจึงเจ็บปวด นึกภาพว่า เรารับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วคนรักของเราพูดบางอย่างขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องงานบ้าน เรื่องการใช้เงิน ทำไมถึงทำแบบนี้อีกแล้ว ไม่เคยฟังกันเลยใช่ไหม คำพูดสั้นๆเหล่านั้น เมื่อมาจากคนอื่น เราอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอมาจากคนที่เรารัก มันเหมือนกับมีที่กรีดลงมาที่หัวใจ ความเหนื่อยล้าทางกาย ผสมความเจ็บปวดทางใจ มันทำให้เราพร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาได้ทุกเมื่อ ทางแห่งการตอบโต้คือการสาดคำพูดที่เจ็บปวดยิ่งกว่า กลับไป แล้วทีตัวเองล่ะ เคยทำดีกว่านี้ไหม เหนื่อยมาทั้งวัน ยังจะมาหาเรื่องอีก จากเรื่องเล็กน้อย ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โต มีการขุดคุ้ยเอาเรื่องเก่าๆในอดีต ขึ้นมาทำร้ายกัน บ้านที่ควรจะเป็นที่สงบสุขที่สุด กลับกลายเป็นสนามรบที่ร้อนระอุ ยิ่งสู้ ก็ยิ่งห่างเหิน ยิ่งพูด ก็ยิ่งทำร้ายกัน สุดท้าย แม้จะมีคนหนึ่งเงียบไป แต่ทั้งสองฝ่าย ก็คือผู้แพ้ เพราะสิ่งที่เสียไปคือ ความรัก และความเข้าใจ แต่ถ้าเรามีสติ ในวินาทีที่ได้ยินคำพูดที่กระทบใจนั้น เราหยุด เราเห็นความเจ็บ และความโกรธ ที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจเรา เรารู้ว่า ถ้าเราพูดอะไรออกไปตอนนี้ มันจะออกมาจากความโกรธ ไม่ใช่ความรัก เราจึงเลือกที่จะนิ่ง การนิ่งในที่นี้ไม่ใช่การนิ่งแบบเย็นชา หรือประชดประชัน แต่เป็นการนิ่ง เพื่อให้เวลาตัวเองและให้เวลาอีกฝ่าย ได้สงบลง เราอาจจะเดินไปดื่มน้ำเงียบๆ หรืออาจจะพูดไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่า ตอนนี้ใจเรายังไม่ดีเลย ขอเวลาให้เราใจเย็นลงกว่านี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาคุยกันดีๆ การกระทำเช่นนี้ คือการหยุดวงจรแห่งการทำร้ายกัน มันอาจจะยากมากๆ ในช่วงแรก แต่ผลลัพธ์ของมัน คุ้มค่าเสมอ เพราะชัยชนะในสนามรบนี้ไม่ใช่การเอาชนะคานกันด้วยเหตุผล แต่คือการรักษาความสัมพันธ์อันมีค่าเอาไว้ คือการกลับมาคุยกันด้วยความเข้าใจ และความเมตตา ในตอนที่พายุอารมณ์สงบลงแล้ว นี่คือชัยชนะ ที่แท้จริง ในบ้านของเรา โยมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นในจอแก้ว ในที่ทำงาน หรือในครอบครัว โยมจะเห็นว่า รูปแบบของมัน เหมือนกันหมดเลย มีสิ่งเร้าภายนอก มากระทบ เกิดเป็นอารมณ์ภายในที่ผลักดันให้เราตอบโต้ เมื่อเราตอบโต้ ความขัดแย้งก็ขยายตัว และทิ้งไว้เพียงความทุกข์และความเหนื่อยล้า แต่ทางออก ก็มีอยู่ทางเดียวเช่นกัน คือการใช้สติ เข้ามาหยุดวงจรนี้ ใช้ขันติ อดทนที่จะไม่ทำตามแรงผลักของอารมณ์ และใช้ปัญญา ในการเลือกหนทางแห่งความสงบ การนิ่งเฉย ไม่ตอบโต้ จึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อคนอื่น แต่คือการประกาศชัยชนะ เหนือกิเลสในใจของเราเอง เป็นชัยชนะที่นำมาซึ่งความสงบ ความเบาสบาย และความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องรอให้ใครมายื่นให้ ในทางธรรมนั้น พระพุทธองค์ทรงสอนว่า อโกธเนนะชิเนโกทัง แปลว่า พึงชนะความโกรธ ด้วยความไม่โกรธ เมื่อมีไฟแห่งความโกรธจากคนอื่นส่งมาที่เรา หากเราสาดไฟแห่งความโกรธกลับไป ไฟมันก็มีแต่จะลุกลามใหญ่โตขึ้น เผาทั้งเขา แล้วก็เผาทั้งเรา ใจเรานี่แหละ ที่จะร้อนก่อนใครเพื่อน แต่ถ้าเราใช้น้ำแห่งความสงบ คือความนิ่ง ความเมตตา เข้าไปดับ ไฟนั้น มันก็จะมอดลงไปเอง อาวุธที่เราจะใช้เพื่อชัยชนะอันสงบนี้ มีอยู่3อย่างหลักด้วยกัน 1. คือสติ ความระลึกรู้ เมื่อมีคำพูดหรือการกระทำมากระทบ สติจะเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูใจ มันจะทำให้เรารู้ตัวก่อน อ้อ ตอนนี้ความโกรธกำลังจะเกิดขึ้นนะ อ้อ ใจกำลังอยากจะตอบโต้นะ เมื่อเราเห็นมันก่อน เราก็จะมีช่องว่างที่จะเลือกได้ว่า จะทำตามมัน หรือจะไม่ทำ การฝึกเจริญสติบ่อยๆ ก็เหมือนการทำให้ยามเฝ้าประตูของเราแข็งแรงขึ้น 2. คือขันติ ความอดทน อดกลั้น ขันติในที่นี้ ไม่ใช่การอดทนแบบยอมจำนน หรือเก็บกดความรู้สึกเอาไว้ แต่เป็นความอดทนที่เกิดจากปัญญา คือทนที่จะไม่ทำชั่ว ทนที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ เพราะเรารู้ว่า การตอบโต้ไปนั้น มันมีแต่โทษ มีแต่จะสร้างความทุกข์เพิ่ม ขันติ จึงเป็นความเข้มแข็งของใจที่จะอยู่ดวงจรแห่งการเบียดเบียน และ 3 คือเมตตา ความปรารถนาดี เมื่อเรามองคนที่ทำไม่ดีกับเรา ด้วยใจที่ประกอบด้วยเมตตา เราอาจจะเห็นว่าที่เขาพูดหรือทำแบบนั้น เพราะเขากำลังมีความทุกข์บางอย่างอยู่ในใจ คนที่ใจเป็นสุขจริงๆ ย่อมไม่เที่ยวสาดความทุกข์ให้คนอื่น เมื่อเรามองด้วยสายตาแบบนี้ ความโกรธมันจะเบาบางลง มันจะกลายเป็นความเห็นใจ หรืออย่างน้อย ก็เป็นใจที่อุเบกขา คือวางเฉยได้ สติ ขันติ และเมตตา สามสิ่งนี้ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่จะนำมาซึ่งชัยชนะ โดยไม่ต้องรบรากับใครเลย ข้อคิดปิดท้ายผู้ชนะที่แท้จริง โยมทั้งหลาย โลกภายนอกนั้น เราควบคุมไม่ได้ เราห้ามปากคนอื่น ไม่ให้พูดถึงเราในแง่ร้ายไม่ได้ เราห้ามการกระทำของคนอื่น ที่ไม่ถูกใจเราไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ และฝึกฝนได้ คือใจของเราเอง การไม่ตอบโต้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญและความเข้มแข็งอย่างที่สุด คือความกล้า ที่จะเอาชนะกิเลสในใจตน เอาชนะความโกรธ เอาชนะอัตตาตัวตนที่อยากจะเอาชนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การชนะผู้อื่นร้อยพันครั้งยังไม่ประเสริฐเท่าการชนะตนเองเพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไป เมื่อมีลมพายุแห่งวาจาพัดมา ขอให้โยมลองหยุดนิ่งๆ เหมือนภูเขาที่มั่นคง รับรู้ว่าลมนั้นพัดมา แล้วก็ปล่อยให้มันพัดผ่านไป ไม่ต้องไปต้านลม ไม่ต้องไปสู้กับพายุ แล้วโยมจะพบว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นยอมเรา แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ที่มันสงบลงได้ ใจที่ไม่ต้องตอบโต้ คือใจที่ชนะแล้ว โดยสมบูรณ์ เป็นใจที่เป็นอิสระ เบาสบาย และมีความสุขอย่างแท้จริง ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ